โห แรง Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูกับสินค้าใหม่แกะกล่องก็แกะกล่องจริงๆนะครับ นี่คือสว่านกระแทกไร้สาย Brushless 50260 ซีรีส์ Infinity Power Share ภายในเซ็ตนะครับก็จะมีสว่านกระแทก 1 ตัว แบต P20 2 แอมป์2ก้อน แท่นชาร์จแบบ Fast Speed 1 ตัว ด้ามจับเสริมแรง ดอกสว่านและดอกขันสกรูครับและคลิปห้อยสว่านนะครับรับประกันสินค้าสูงสุด 24 เดือนนะครับ คือ grip เนี่ยเราได้มีการพัฒนาออกแบบมานะครับผมให้จับได้กระชับถนัดมือขึ้นและจับได้นานมากขึ้น และตัวสวิตช์สลับซ้ายขวานะครับผมเราออกแบบมาให้กดง่ายขึ้นนะครับผมไม่ต้องเอื้อมนิ้วไปกดให้เมื่อยเลย แต่ก็ไม่ได้ง่ายถึงขั้นที่ว่าเรากำลังใช้งานอยู่แล้วนิ้วจะไปโดน ในส่วนของไฟ LED นะครับจะติดอยู่กับแท่นสว่านเลย เห็นเล็กแบบนี้เนี่ยในที่สว่างเนี่ยคือมืดมากๆเฮ้ยในที่มืดเนี่ยคือสว่างมากๆนะครับผมขาขั้วแบตของสว่านตัวนี้นะครับผมเป็นแบบ 3 ขานั่นเองสำหรับขานี้เนี่ยมีไว้สำหรับสื่อสารระหว่างตัวเครื่องกับแบตนั่นเอง ในส่วนของความแรงของการกระแทกและรอบหมุนที่มีการปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมเนี่ยจากแรงบิด 62 นิวตันเมตรเพิ่มเป็นแรงบิด 90 นิวตันเมตรรอบหมุนเปล่า 1,750 รอบต่อนาที อัตรากระแทก 28,000 ครั้งต่อนาทีโหแรงเกิน บอกเลยซื้อเถอะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Pumpkin Corner ร้านตัวแทนจำหน่ายและห้างโมเดิร์นเทรดชั้นนำได้เลยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง